ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิว CC ครีมตัวใหม่กันค่ะทุกคนคือทางเรากำลังจะแต่งหน้านะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ วันนี้ที่วากำลังจะมาพูดถึงก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือ Cathy Doll CC Cream Speed Cover SPF 50 PA 3+ นะคะ ที่วาถืออยู่จะเป็นสีเบอร์ 2 นะ Medium Beige นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นซองสีม่วงๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมีฝาหมุนมาให้เรียบร้อยนะวาได้มาจากเซเว่นในราคาประมาณ 29 หรือ 39 บาทเนี่ยแหละทุกคน เขามาในปริมาณ 7 ml ตัวนี้เขาเคลมมาเลยว่าเป็น CC ที่ช่วยในการปกปิดริ้วรอยนะคะ รอยสิวรอยกระรอยแดงต่างๆนะ ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน ช่วยในการเบลอรูขุมขนทำให้ผิวดูเป๊ะฉ่ำเด้งตลอดทั้งวันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีไฮยาลูรอนถึง 8 ชนิดนะ ก็จะช่วยในเรื่องการเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ยังมีเปปไทด์ถึง 8 ชนิด ช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นของผิวทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ มาลองดูเนื้อ CC กันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 2 นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสีเดียวที่วางขายในเซเว่นนะ พอเกลี่ยไปแล้วเนื้อค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายเลยนะคะ แล้วก็สีมีความ undertone เหลืองนะคะทุกคนเกลี่ยแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย ทีนี้มาลองลงที่หน้ากันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าจะลงให้เพื่อนๆดูก่อนหนึ่งข้างนะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ อันนี้คือหน้าที่วาลงสกินแคร์ไปแล้ว แล้วก็ลงกันแดดไปแล้วนะคะ วาก็จะลงด้วยมือแต้มๆไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยได้เลยนะคะ ทุกคน ความรู้สึกแรกเลยก็คือเนื้อของเขาค่อนข้างจะเกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคน แล้วก็มีความแบบ smooth smooth อะทุกคน มันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแห้งหรือว่ามันฝืดผิวนะคะ ก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ไปเลยนะว่าก็จะเน้นในบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะ เพราะว่ามีความแบบหมองคล้ำอยู่นะคะ เนื้อคือเกลี่ยง่ายนะทุกคน ตอนแรกว่าคิดว่าเขาบอกว่าเป็นตัวที่ปกปิดใช่ไหมเนื้อมันอาจจะเกลี่ยยากนะคะ แต่พอเกลี่ยไปแล้วจริง ๆ ก็คือไม่ได้ยากเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมว่าแป๊บเดียวก็คือทั่วครึ่งหน้าข้างนี้แล้วนะคะอ่ะประมาณนี้เลยทุกคนผิวที่ได้นะคะ อันนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะ ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ทานะทุกคน เป็นยังไงเห็นความแตกต่างไหมค่อนข้างจะแตกต่างมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็สีนี้ค่อนข้างจะเข้ากับผิววาอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะ แต่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ มันไม่ได้รู้สึกว่าวอกจนเกินไปนะ แล้วก็ดูดิ มันเนียนมากๆเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวว่าขออนุญาตทาอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าทนอีกข้างหนึ่งไม่ไหวแล้วนะ แล้วข้างนี้ก็คือมีรอยสิวหลายที่นะคะ จะมาปกปิดให้ดูกันนะ ดูสิว่า เขาช่วยทำให้ผิวเราเนียนแล้วก็ปกปิดได้จริงๆอย่างที่เคลมไว้หรือเปล่านะคะรู้สึกว่าข้างเมื่อกี้แอบลงไปเยอะนิดนึงนะจริงๆมันไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะปกปิดเลยนะตัวนี้เห็นไหมว่าเนี่ยพอทาเกลี่ยๆแป๊บเดียวอ่ะก็แทบจะทั่วแล้วอะทุกคนดูดิแล้วคือตัวเนี้ยเขาสามารถเบิ้ลการปกปิดได้นะทุกคนถ้าจุดไหนที่เพื่อนๆมีปัญหาก็สามารถเบิ้ลทับไปได้นะคะมันก็จะช่วยให้ปิดมิดมากขึ้นนะคะทุกคนอ่ะเรียบร้อยแล้วก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะเป็นยังไงลงทั้งหน้าแล้วก็คือผิวเนียนมากอะทุกคนคือว่าชอบผิวมากๆนะคะมันจะมีความแบบปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็รอยสิวที่วามีตอนนี้นะคะคือตอนแรกมันจะชัดกว่านี้ใช่ไหมแต่พอปกปิดไปแล้วอ่ะเขาก็จางลงไปนะคะแต่ถ้าเป็นรอยสิวที่เข้มมากๆหรือว่าเป็นแบบวาอย่างเงี้ยเป็นรอยที่มีความแบบพึ่งยุบมีความเป็นสะเก็ดอ่ะมันก็จะปิดไม่มิดแบบสนิทนะคะทุกคนอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์หรืออะไรทับไปอีกนะคะส่วนเรื่องการเบลอรูขุมขนก็ค่อนข้างใช้ได้นะเพราะว่าหน้าแก้มวาก็มีความแบบ เรียบๆขึ้นนะคะเรื่องความเป็นคงเป็นคราบอะไรแบบเนี้ยก็ไม่เป็นนะทุกคนอ่ะบริเวณข้างจมูกคือไม่มีนะทุกคนรอยพับตรงตาก็โอเคอ่ะค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะแล้วก็พอเนื้อของเขาแห้งแล้วก็เซ็ตตัวไปแล้วอ่ะวารู้สึกว่าเขามีความแอบ matte นิดนึงนะคะแต่ว่าไม่มากนะทุกคนไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหน้าแห้งอะไรนะคะมันจะทำให้รู้สึกสบายผิวนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะอีกอย่างหนึ่งก็คือสีของเขามีความ undertone เหลืองนะคะมันก็จะเข้ากับสีผิวคนไทยได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วตัวเนี้ยถ้าไปซื้อไซส์จริงอ่ะเขาจะมีถึง3สีเลยนะคะมีสำหรับผิวขาวแล้วก็ผิวกลางๆนะคะแล้วก็ผิว2สีด้วยนะก็สามารถเลือกได้ทุกระดับสีผิวเลยนะคะอันนี้เป็นอะไรที่ชอบมากๆค่ะทุกคนแล้วดูดิหน้ามันจะมีความแบบเป๊ะๆแบบที่ยังไม่ดูโบกอะทุกคนมันจะมีความแบบบอกไม่ถูกอะทุกคนมันดีเกินราคามากๆเลยอะแล้วก็ตัวเนี้ยว่าใช้มาก่อนหน้านี้ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะคะไปเดินตลาดนัดไปเดินที่ร้อนๆก็รู้สึกว่าน้องเขาไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะคะไม่ได้รู้สึกว่าทำให้หน้ามันเมือกอะไรเยอะแยะนะคะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่ได้บอกว่ากันน้ำนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปทำกิจกรรมหนักๆหรือว่าไปลงน้ำตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะคะแต่รวมๆแล้วสำหรับวาก็คือชอบมากๆนะคะเพราะว่าเขาให้ผิวที่สวยแบบไม่โป๊ะไม่หลอกเลยนะให้การปกปิดแบบกลางๆสามารถเบิ้ลการปกปิดได้ความติดทนก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเนื้อ CC ทาง่ายไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็ยังมี SPF 50 ที่สามารถกันแดดได้จริงนะคะก็ไม่รู้ว่าจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วอะทุกคน ราคาแค่นี้กับคุณภาพขนาดนี้บอกเลยว่าต้องไปตามจริงๆนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่วาเชียร์มากๆเลยนะทุกคน เพื่อนๆคนไหนสนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาลองใช้ได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดียังไง ก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะ แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะ จะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย